รายการอร่อยช่อง 5 เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยช่อง 5 มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ 11 โมงเจอกับเรา2คนรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มมีแบบฝนตกนิดๆนะพี่นะ
ครับผม ใช่จากโลกร้อนๆนะฮะมีน้ำลงมาหน่อยมันก็ดูสดชื่นกันแล้วกัน
วันนี้ดีกว่าซอกแซกเราไปไหนกันดีจ๊ะ
ซอกแซกเราจะพาไปดื่มน้ำฝน
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ซอกแซกเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำชื่อร้านของเขานะฮะก็คือก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหอยากรู้เหมือนกันนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูทำไมเขาถึงโดดเด่นเรื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปกันเลย
เชิญเลยครับ ช่วงอร่อยซอกแซกสนับสนุนโดยแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสผลิตภัณฑ์ตราทิพรส เอาละครับมาถึงช่วงอร่อยซอกแซกครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมพาคุณผู้ชมมาที่ซอยโรงหมู1ครับคุณผู้ชมครับหรือว่าซอยสุกร1นั่นเองนะฮะเขามีร้านอร่อยนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นสูตรเฉพาะของเขาที่เขาคิดขึ้นมาเองนะฮะมีดีที่เกี๊ยวแผ่นใหญ่ๆครับคุณผู้ชมครับชื่อร้านของเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูครับไปชิมกันเลยครับ เอาละครับอยู่หน้าร้านแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับพี่
บผมมาหาคุณบิ๊กคุณบิ๊กคนไหนฮะ
ครับผมครับ
บิ๊กเหรอฮะกันเนี่ย <laughs> โอเคนะพี่บิ๊กนะฮะเปิดนานหรือยังครับก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมู
5 เดือนครับ
เพิ่ง5 เดือนนี้เองเป็นไงฮะการตอบรับจากลูกค้า
ครับผม โอเคครับดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เขาชอบอะไรเราคุณบิ๊ก
เกี๊ยวครับ
เกี๊ยวเราพิเศษยังไงฮะ
เกี๊ยวเราเป็นไส้หมูแบบ เป็นไส้แน่นๆไส้อวบครับ
หมูเราก็คือหมูหมักเอง
ตีเองใช่
ตีเองทำเองเลยใช่ไหมฮะไปเอาสูตรมาจากไหนอะคุณบิ๊กครับ
ครับผม คิดกันเองกับเพื่อนครับผม
จุดเด่นของเราจริงๆที่แตกต่างจากที่อื่นคืออะไรนอกจากเกี๊ยว
พวกหมูหมักพวกนี้ครับ
อ่าฮะเป็นหมูเด้งเหรอ
เราหมัก ใช่มันจะแบบนิ่มเด้งๆครับผม
มันจะออกเด้งๆกรุบๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็มีเครื่องใน
ครับครับ ครับ
นะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราจะมาชิมกันนะฮะเรียกได้รุ่นใหม่ไฟแรงคิดสูตรกันเองแล้วแต่มันโดนใจเหลือเกินนะครับใครมาก็ติดอกติดใจลูกค้าประจำเยอะเลยตอนนี้
เยอะครับ
วันนี้คุณบิ๊กจะจัดอะไรให้ผม
มีเกี๊ยวลวกยำน้ำแล้วก็เกี๊ยวทอดแห้งยำครับแล้วก็บะหมี่น้ำต้มยำครับผม
3 เมนูด้วยกันนะครับอีกคนนึงใครหุ้นส่วนหรือเปล่าครับผมครับผมนะฮะสวัสดีครับนะครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเจ๊ไปชิมอาหารกันแล้วกันนะครับ
ครับผม หุ้นส่วนครับผม อ้าว ได้ครับครับผม
เอาละฮะใครมาที่ซอยสุกร1นะครับต้องแวะมาชิมกันนะครับกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรไม่เหมือนใครนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูนั่นเองนะครับร้านของคุณบิ๊กครับอ่ะเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะอาหารเลยครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้เจี๊ยบจะจัดให้หมดเลย4เมนูนะฮะเด็ดๆเลยในร้านเรานะครับราคาไม่แพงนะผมแอบดูราคาแล้ว40
เชิญเลยครับพี่ ครับผม
บาท
ครับผม
นะฮะ40 บาท40 บาทราคาประมาณนี้เลยนะฮะ
ครับ
ราคาถือว่าไม่แพง
ครับ
นะครับก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูนะครับขอบคุณอีกครั้งครับคุณพี่ครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับผมนะฮะ
เชิญชิมครับผม
มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะมันต้องสตาร์ทด้วยเกี๊ยวเขาสิหยิบได้เลยนะฮะอย่างนี้เลยเป็นชิ้น น้ำจิ้ม3 รส กรอบนอกแน่ นุ่มในไหมนุ่มครับนุ่มและแน่นด้วย ดูข้างในนะฮะวิเขาเก่งมากนะเขาใจคิดสูตรมาแล้วผมก็ชอบน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มจะออกหวานๆนิดๆเค็มๆแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อย ลูกค้าที่มาทานที่นี่นะฮะเขาก็จะสั่งนี่เลยเกี๊ยวอบทอดเลยส่วนถ้าไม่กินเส้น คุณจะกินแต่เกี๊ยวก็เป็นเกี๊ยวต้มยำแบบนี้ครับ ครบทุกรสไม่ต้องปรุงเขาเหมือนกับคั่วเครื่องให้มันหอมอะประกอบกับเนื้อหมูที่คัดมาอย่างดีให้มันมีความนุ่มนิ่มแล้วก็มีรสชาติในนี้ด้วยผัดแห้งๆแล้วก็กลายไปทำเป็นเหมือนเครื่องต้มยำที่เป็นหมูสับโรยลงมาแบบนี้นะฮะเกี๊ยวเขาพอมาทอดแล้วก็มาทำต้มยำแบบนี้แตกต่างกันเลยนะความอร่อยอ่ะอันนี้ก็จะเกิดความนุ่มนิ่มนะฮะเกิดส่วนเนื้อในอ่ะยกให้เขาเลยเขามีทั้งรสชาติที่อร่อยแล้วก็มีกลิ่นที่เป็นตัวตนของตัวเองออกฉุนๆนิดๆแต่มันหอมดี เอาละฮะส่วนนี้ก็เป็นบะหมี่ต้มยำเส้นเขามีครบหมดแต่คุณจะเลือกทานอะไรเขามีครบหมด โอ้โห หมูนุ่มมากอ่ะมันนุ่มๆเด้งๆอ่ะแล้วอย่างวิธีการลวกเขาลวกไม่สุกมากเกินไปนะฮะลวกให้มันแบบว่าพอนิ่มๆพอมาอีกอย่างฮะเกี๊ยวแห้งต้มยำอันนี้ก็ไม่ต้องจิ้มเลยเพราะว่าตรงนี้เขาใส่เครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วคุณก็สามารถเลือกเกี๊ยวอย่างเดียวได้เพราะเขาเด่นเรื่องเกี๊ยวนะครับแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปโดยมีหมูสับแล้วก็มีส่วนผสมต่างๆของเครื่องต้มยำโอ้โหเหงื่อแตกเหงื่อแตนอย่างเงี้ยอร่อย จุดเด่นของเขาก็คือเกี๊ยวทั้งทอดและก็นึ่งสามารถเอามาทำเป็นได้หลายเมนูเลยทีเดียวนะครับสมคำล่ำลือกับซอยสุกร1นะฮะคุณผู้ชมครับร้านนี้คุณต้องแวะถ้าคุณมาแถวนี้นะครับนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมู รสชาติต้มยำที่ไม่เหมือนใคร อร่อยแน่นอนฮะเขามีสูตรเฉพาะของเขา เยี่ยมยอดพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ